สวัสดีค่ะ โค้ชพี่รัฐค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำส่งต่อ ระบบธุรกิจ oxcash ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลที่ run อยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง เป็นระบบ Decentralized ก็คือระบบไร้พรมแดนไร้ตัวกลาง มีระบบการทำงานก็คือระบบ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะ คือธุรกิจ oxcash เนี่ยเป็นธุรกิจที่ run อยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง เป็นธุรกิจเทรนใหม่เว็บ 3.0 ที่กำลังจะเข้ามา ก็คือธุรกิจไร้ตัวกลาง ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน ธุรกิจ เว็บ 2.0 ก็คือธุรกิจ ที่มีเจ้าของมีตัวกลาง เป็นธุรกิจที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามีเจ้าของมีตัวกลาง แต่ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมา เปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือปิดระบบหนี เพราะว่าธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของ เงินเข้าในระบบ 100% ออก 100% ทันที ออกมาหาผู้ใช้ระบบ หรือทุกคนที่สมัครเข้าไปทำธุรกิจ oxcash ก็คือเงินเข้าในระบบ 100% จะออกมาหาทุกคนที่ทำธุรกิจ oxcash เพราะว่า ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเงินเข้า 100% ออก 100% ทันที ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจ แบบ Decentralized ก็คือธุรกิจ ไร้พรมแดนไร้ตัวกลาง โปร่งใสตรวจสอบได้ดูได้ ใครก็ดูเราได้ เราก็ดูเขาได้ เป็นธุรกิจที่ สามารถทำได้ทั่วทุกมุมโลก ก็คือใช้แค่โทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตเพียงเครื่องเดียวก็สามารถทำได้ ไม่ใช้บัตร ไม่จำกัดอายุ ไม่ใช้เบอร์โทร ไม่ใช้ book bank ไม่ใช้อีเมลในการสมัคร ใช้แค่โทรศัพท์มือถือ ที่มีอินเทอร์เน็ตเพียงเครื่องเดียวก็สามารถสมัครได้ และที่สำคัญในตอนนี้นะคะกำลังจะมีเวอร์ชั่น2 เข้ามา เวอร์ชั่น 2 นี้ก็คือจะมีช่องทางรับรายได้อยู่ 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็คือค่าแนะนำตรง 20% ช่องทางที่ 2 ก็คือค่าบริหารทีมใต้สายงาน 60% 4 ชั้น ช่องทางที่ 3 นี้คือเพิ่มเข้ามาก็คือช่องทางที่ค่า MultiLevel 10% 20 ชั้น ชั้นละ 5% ช่องทางที่ 4 ก็คือค่า On Sale 10% ทั่วโลกก็คือจากคนที่สมัครเข้ามาทั่วโลก ไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ตรงนี้เราก็จะได้ค่า On Sale 10% จากคนที่สมัครเข้ามาใช้ระบบธุรกิจ oxcash ทั่วโลก แต่ข้อช่องทางที่ 3 กับช่องทางที่ 4 นี้ ถ้าเราจะได้นะ เราจะต้องอยู่ตะกร้าที่ 5 ก่อนเราถึงจะได้ เพราะว่าเราจะได้จากตะกร้าที่ต่ำกว่าเรา ก็คือเราจะได้จากตะกร้าที่ 1 2 3 4 5 ถ้าเขาอัพตะกร้าที่สูงกว่าเรา สมมุติว่าเราอยู่ตะกร้าที่ 5 เขามาอัพตะกร้าที่ 6 7 8 เราก็จะไม่ได้ตรงนี้นะคะ เราจะต้องได้ตะกร้าที่ต่ำกว่าเรา ก็คือตะกร้าที่ 1 2 3 4 5 และตัวเราก็จะต้องอยู่ตะกร้าที่ 5 ก่อนเราถึงจะได้ 2 ช่องทางนี้ก็คือค่า MultiLevel 10% 20 ชั้น ชั้นละ 0.5% จะได้จากชั้นสายเลือดก็คือลูกหลานเหลนโหลนเรา แล้วก็ค่า On Sale จากคนที่สมัครเข้ามาทำธุรกิจ oxcash ทั่วโลกก็คือ 10% สำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษา และที่สำคัญเรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ